มื้อนี้มีตลาดนัดครับ เฮาสิมาเลาะตลาดครับมื้อนี้ คนก็หลายครับพี่น้องมื้อนี้ มื้อนี้เป็นมื้อวันอาทิตย์เนาะครับ เป็นตลาดนัดใหญ่ครับ นี่ครับ ของป่าก็หลายครับ จุดมุ่งหมายของเฮาก็คือปลานิลครับพี่น้อง ปลานิลตัวใหญ่ๆ ครับ มื้อนี้เฮาสิเอาไปนึ่งครับ นึ่งกินกับแจ่วครับ ใส่ผักหลายๆ เอาปลานิลตัวหนึ่งครับ ตัวใหญ่ๆ เลยนะครับ ตัวนี้ก็โลกว่าพุ้นละครับ เมนูนึ่งปลานิลนี่กินดูขนาดครับ อาทิตย์หนึ่งต้องมีแหละครับ หนึ่งครั้งเนาะครับ มาพี่น้อง บัดนี้เฮาสิมานึ่งปลาครับ นึ่งปลากับแจ่วกับลวกผักครับ ได้ของมาหลายอย่างครับ ทั้งผลหมากรากไม้ ล้างปลานิลเรียบร้อยแล้วครับ เฮาก็มาสิเอาเกลือใส่เนาะครับ เอาเกลือใส่จักหน่อยครับ แล้วก็ผัก มีกะหล่ำครับ ผักกะหล่ำลงไปครับ บักเขือนะครับ นี่ครับ เอาเห็ดลงไปครับ เห็ดนางฟ้านางรมนะครับ ใส่หลายๆ เลยครับเห็ด รอปลาสุกเฮาก็มาสิมาตำบักพริกก่อนครับ เนาะครับ ตำบักพริก ตำน้ำจิ้มปลาก่อนเนาะครับ ปลาเฮาก็เริ่มสุกแล้วครับ นี่ครับ น้ำจิ้มเฮาก็ตำเรียบร้อยแล้วครับ ปลาสุกแล้วพี่น้อง ตักใส่ถาดครับ ตัวใหญ่ๆ เลยนะครับ ผักก็เปื่อยเรียบร้อยแล้วครับ ตักเห็ดลงมาครับ นี่ครับ เห็ดนางฟ้านางรมครับ นี่ครับ สุกเรียบร้อยครับ กับน้ำจิ้มแซ่บๆ ครับนี่ โอ้ เป็นตาแซ่บครับ กินตอนร้อนๆ เนาะครับ มาเด้อครับ มากินนำกันครับพี่น้อง นึ่งปลาแซ่บๆ จ้ำแจ่วครับ กับนึ่งปลานึ่งเห็ด ผักหลายๆ ครับ มาแซ่บๆ นำกันครับพี่น้อง นี่ครับ ปลานิลตัวใหญ่ๆ ครับ เนื้อหลายๆ ครับ ปลานิล เข้ากันดีครับ กับเห็ดพร้อมครับ กับผักเนาะครับ กับแจ่ว มาเด้อพี่น้องเด้อ มากินนำกันครับ แซ่บๆ นำกันครับผม